สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดของกราฟพาราโบลากันนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้จะอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนั่นเองนะคะ สอนโดยครูประไพช้างอินค่ะ ไปดูจุดประสงค์กันนะคะ จุดประสงค์เมื่อนักเรียนเรียนหัวข้อนี้แล้วนักเรียนต้องบอกและหาค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดของฟังก์ชันกำลังสองได้ ก็คือบอกได้ว่าพาราโบลานั้นมันหงายหรือคว่ำ ถ้าหงายก็จะต้องมีค่าต่ำสุด ถ้าคว่ำ ถ้ากราฟคว่ำก็จะได้ค่าสูงสุดนั่นเองนะคะ อ่า มาดูค่ะ เขาบอกว่าถ้ารูปแบบของสมการทั่วไปนะคะ การที่จะหาค่าสูงสุดหรือต่ำสุดนั้น อันแรกที่เราจะต้องพิจารณาคือ สมการนั้นอยู่ในรูปไหนค่ะ ว่า อ๋อ ถ้าเป็นรูปทั่วไปต้องไปดูก่อนว่าทำให้อยู่ในรูปมาตรฐานก่อนจะได้ตอบได้ง่ายใช่ไหมคะ จะได้รู้รู้ตัว A ตัว H ตัว K นะคะ แต่ถ้ารูปทั่วไปนี้เราจะรู้แค่ค่า A อย่างเดียว เราก็เพิ่งจัดรูปเสียใหม่ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาอยู่ในรูปมาตรฐาน เราก็ทำไมคะเด็กๆ อ่า เราก็สามารถตอบได้เลยว่าค่า A เป็นอะไร ค่า H เป็นอะไร ค่า K เป็นอะไร หรือถ้าอยู่ในรูปทั่วไป เราก็สามารถใช้สูตรหาค่าของ H และ K ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขั้นต่อไปนักเรียนก็ต้องพิจารณาอัน อัน อันที่สำคัญคือไปดูที่ค่าของ A ถ้าของ A นั้นเป็นจำนวนเต็มบวก แสดงว่า A มากกว่าศูนย์ ถ้า K ถ้า A มากกว่าศูนย์ กราฟที่ได้จะเป็นกราฟหงาย มันก็จะมีจุดต่ำสุดนะคะ แต่ถ้าค่า A นั้นเป็นจำนวนเต็มลบ แสดงว่า A มันน้อยกว่าศูนย์ ติดลบ ก็จะได้ค่าสูงสุด เพราะว่ากราฟพาราโบลาเป็นกราฟหงาย อย่างนี้นะคะ นี่ นี่แกน x กับแกน y แล้วกราฟมันหงายใช่ไหมคะ มันก็จะได้ค่า อันนี้อะไรคะ อ่า ค่าต่ำสุด แต่ถ้ากราฟเป็นคว่ำอย่างนี้ลูก อ่า คว่ำอย่างนี้นะ ก็จะได้จุดสูงสุดนะคะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ข้อหนึ่ง กำหนดให้สมการพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสองบวก หก x บวก สิบเอ็ด จงหาจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุด เห็นไหมคะ ใช้คำว่าหรือ หรือคือตอบอันใดอันหนึ่ง ไม่ต้องตอบทั้งสองอันนะคะ แต่ถ้าคำว่าและต้องตอบทั้งสองอย่าง แต่เขาใช้คำว่าหรือเราต้องตอบอันใดอันหนึ่ง นั้นตอบอันใดอันหนึ่งเราก็ต้องไปดูค่าของ a นะคะ เรามาดูค่ะ หาค่าของ a ก่อน ค่า a เป็นอะไรคะเด็กๆ ค่า a ก็อยู่หน้า หน้า x กำลังสองไง ค่า a ใช่ไหมคะ หาค่า a ใส่ไม่สวยเลย ใส่ใหม่ ค่า a ดูตรงนี้ค่ะ ดูหน้า x กำลังสอง นี่คือค่าของ a a มีค่าเท่ากับหนึ่ง ค่าของ b boy ค่าของ b อยู่หน้า x กำลังหนึ่งก็ได้เป็นหกใช่ไหมคะ ค่าของ c cat นั้นอยู่หน้าอะไรคะ อยู่หน้า x กำลังศูนย์ใช่ไหมคะ ซึ่งเราไม่ได้เขียน นั้น c ก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด อย่างนี้นะะเมื่อเราได้ค่า a เท่ากับหนึ่งเรามาใส่ตัวนี้ หมายความว่าอย่างไร อ๋อ หมายความว่า a เท่ากับหนึ่งแสดงกราฟมันได้หงาย เพราะว่ามากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ กราฟเป็นพาราโบลาหงาย ถ้าเป็นพาราโบลาหงายก็จะมีจุดต่ำสุดใช่ไหมคะ จะมีจุดต่ำสุด นั้นจุดต่ำสุดต้องไปหาอะไร อ่ะ ก็ต้องไปหาค่าของ h และ k นี่คือจุดต่ำสุดนะคะ จุดต่ำสุดคือ เอช เค เราก็ต้องไปหาค่าของ h ว่ามีค่าเท่าไหร่ ซึ่งเรามีสูตรหาค่าของ h ว่า ลบ b หารด้วย สอง เอ นะคะ นั้น b ของเรามีค่าเท่ากับหกใช่ไหมลูก อ่ะ เราก็เอาหกมาแทนค่าของ b เสร็จแล้วเอาสองไปคูณกับ a a มีค่าเท่ากับหนึ่ง เราก็เอาหนึ่งมาคูณกับสอง นั้นลบหกหารด้วยสองคูณหนึ่งก็ได้สอง เอาสองไปหารลบหกได้ลบสาม นี่นักเรียนเราได้ค่า h ละ ต่อไปเราหาค่าของ k กัน ค่าของ k มีสูตรว่า ขีดยาวๆอย่างนี้นะคะ เลขสี่คูณอยู่กับ a แล้วก็คูณอยู่กับ c ลบด้วย b ยกกำลังสอง หารด้วย สี่ เอ นี่ค่ะ อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บ อ่า แทนค่าลงไป สี่ คือค่าคงที่ก็ใส่ สี่ คูณด้วย a มีค่าเท่ากับหนึ่งก็แทนเลขหนึ่งที่ค่าของ a ตัว c มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด ครูก็แทน สิบเอ็ด ที่ค่าของ c แล้วครูก็ลบด้วยตัว b ยกกำลังสอง b มีค่าเท่ากับหก ครูก็เป็นหกยกกำลังสองนี่เสร็จแล้วครูก็เอาสี่มาคูณกับ a a มีค่าเท่ากับหนึ่ง นักเรียนคะ ดู สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสิบเอ็ดได้เท่ากับ สี่สิบสี่ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วหกยกกำลังสองก็คือหกคูณหก หกคูณหกได้สามสิบหก นี่ เสร็จแล้วสี่คูณหนึ่งก็เป็นสี่ นักเรียนมีอยู่สี่สิบสี่ ลบออกเสียสามสิบหก เราได้เท่ากับ เก้า ใช่ไหมคะ อ่ะ ได้เท่ากับอะไรลูก ได้เท่ากับแปดใช่ไหมคะ อืม ได้แปด ดังนั้นก็แปดส่วนสี่ อย่างนี้นะคะ นั้นเอาสี่ไปหารแปดได้เท่าไหร่ลูก ได้สอง นี่ ค่าของ k ได้เท่ากับสอง ถูกไหมคะ เมื่อเราได้ทั้งค่าของ h และค่าของ k แล้ว เราก็จะสามารถบอกอะไรลูก จุด กราฟมันหงาย กราฟหงาย แสดงว่ากราฟหงายเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูก นี่กราฟหงาย เราเอาสีเหลืองมาเขียนซิกราฟ กราฟมันเป็นหงาย หงายอย่างนี้ลูก จุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้ากราฟหงายก็ต้องมีค่าต่ำสุดอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ อ่า นี่เรียกว่าจุดต่ำสุดใช่ไหมคะ นั้นเราไปดูซิจุดต่ำสุดของเราเป็นอะไร อ่ะ ไปดูค่ะ นั้นจุดต่ำสุดของเราเป็นค่าของ h กับค่าของ k เราก็ตอบว่าจุดต่ำสุด คือ คืออะไรลูก ลบสาม สอง นี้ค่ะ อ่า ถ้าเราจะเขียนกราฟให้ถูกต้องแน่นอนสวยๆ เราต้องเขียนได้อย่างนี้ใช่ไหมลูก ดู เขียนออกมาจึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือแกนอะไรลูก แกน x อันนี้คือแกน y นี่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วแสดงว่าค่า h เป็นลบสาม แสดงว่ามาทางกราฟมันเลื่อนมาทางซ้ายแล้วลูก สามหน่วย อันนี้ลบสาม แล้วขึ้นไปข้างบนนะคะ สองหน่วย นี่สอง มาเจอกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ตรงนี้นะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ๋อ เจอกันณจุดนี้เอง นี่ สีน้ำเงินตรงนี้ เจอกันตรงนี้ กราฟมันหงายใช่ไหมล่ะ อ้าว ใส่สีแดงโลด นี่ เราก็ใส่จืดมา นี่ อ๋อ กราฟอยู่ตรงนี้เอง นี่ ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อสองค่ะ กำหนดให้สมการพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสอง ลบ แปด x บวก เจ็ด จงหาจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุด นักเรียนดูค่าของ a ลูก ค่าของ a ค่าของ a เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าได้จุดต่ำสุดแน่นอนชัวร์นะคะ เพราะกราฟหงาย ต่อไปค่าของ b ค่าของ b คือลบแปด ค่าของ c คือ เจ็ด ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะ อ่า นั้นเมื่อเราได้ค่าของ a ละ a มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แสดงกราฟเป็นพาราโบลาหงาย พาราโบลาหงาย นี่นะคะ ต่อไปหาค่าของ h เพราะเราจะหาจุดต่ำสุดก็คือจุด เอช เค นั่นเองนะคะ ค่าของ h หาได้จากสูตรอะไรนะ ลบ b ใช่ไหมลูก เราหาด้วย สอง เอ อ่า นั้น b ของนักเรียนมีค่าเท่าไหร่คะ ลบแปด เดี๋ยวนี้นะ อ่า ก็ใส่ลบแปดลงไป แล้วหารด้วย สอง เอ a มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ที่ใดมี a ก็เอาแทน a ด้วย หนึ่ง นั้นลบลบเป็นบวกลูก เอาลบคูณเข้าได้บวกแปด เอาสองคูณหนึ่งเป็นสอง สองไปหารแปดได้ สี่ นี้นะคะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จละ ครูก็จะหาค่าของ k ค่าของ k หาได้จากสูตร สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองหารด้วย สี่ เอ นั้น สี่ เป็นค่าคงที่แทนลงไป a มีค่าเท่ากับหนึ่งแทนหนึ่งที่ a c มีค่าเท่ากับเจ็ดอ่ะแทนเจ็ดลงไป แล้วลบด้วย b b มีค่าเท่ากับลบแปดใช่ไหมลูก เราก็ใส่ลบแปดเนี่ยลูกยกกำลังสอง นี่ เสร็จแล้วส่วนด้วยสี่คูณอยู่กับ a a มีค่าเท่ากับหนึ่งอ่าต่อไปค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บ นักเรียนดูนะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปดใส่ยี่สิบแปดลูก ใส่เครื่องหมายลบรอ แปดคูณแปดเป็น ตรงนี้ลูกแปดยกกำลังสองคือแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ หารด้วย สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ใช่ไหมลูก อ้าวเราก็ทำไมคะยี่สิบแปดลบหกสิบสี่เราได้ลบสามสิบหก แล้วหารด้วยสี่ สี่หารลบสามสิบหกได้ลงตัวได้เท่ากับลบเก้าใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราสามารถตอบได้ละว่าจุดต่ำสุดอ่ะเพราะฉะนั้น จุด ต่ำสุด คือคืออะไรลูก จุด h k h เป็นสี่ใส่สี่ค่ะ k ได้อะไรลูกได้ลบเก้า นั้นจุดต่ำสุดก็คือสี่และลบเก้านะคะหรือคู่อันดับสี่ลบเก้านั่นเองตอบ ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยแค่จำสูตรให้ได้ค่าของ a อยู่หน้า x กำลังสองค่าของ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ ส่วนค่าของ a คืออันนี้ยาวนิดนึงนะคะแต่เราก็ควรจะจำได้เนาะจำไม่ยาก สี่ เอ ซี นะคะลบ b กำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ แค่นั้นเองหรือถ้านักเรียนไม่ใช้สูตร ตรงนี้นักเรียนสามารถเอาค่าของ h ตัวนี้ลูกไปแทนในฟังก์ชันนี้ได้เลยที่ใดมี x ก็แทน x ด้วยเลขสี่ใช่ไหมคะก็จะได้ออกมาเท่ากันนะคะ ออกมายังไงอ่ะดูดูครูแทนตรงนี้ให้ดูนะอ่ะครูใช้สีแดงแล้วกัน ครูตรงนี้นะคะจะได้ออกมาเท่ากันเป๊ะๆงั้นฟังก์ชันมันคือ y เท่ากับ x กำลังสองลบ แปด x บวกเจ็ดใช่ไหมคะลูกอ่ะเพราะฉะนั้นที่ใดมี x ครูจะแทน x ด้วยค่าของ h ค่าของ h ครูได้ออกมาสี่ครูก็เอาแทนด้วยสี่ยกกำลังสองนี้ลูก แล้วครูก็ลบแปดคูณด้วยสี่เพราะที่ใดมี x ครูจะแทน x ด้วยเลขสี่ อ่ะนี่บวกเจ็ด นั้นสี่ สี่เป็นสิบหกใช่ไหมลูกสิบหก เสร็จแล้วสี่ แปด สามสิบสองลบสามสิบสองอ่า แล้วก็บวกด้วยเจ็ด นักเรียนจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกได้ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ย ยี่สิบสาม ลบกับ สามสิบสอง ลูกๆทั้งหลายก็ได้เท่ากับลบเก้า เห็นไหมลูก ได้เท่ากันเป๊ะๆ นี่นะคะ นะหาแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเข้าใจความถนัด นักเรียน ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนทบทวนเข้าใจดีแล้ว นักเรียนก็ไปทำแบบหัดหนึ่งข้อนะคะ สวัสดีค่ะ ครูประไพค่ะ